กูมาแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ย คุณเอกทำตัวแปลกๆนะครับเนี่ย เป็นไรครับเนี่ย กูเจอผีว่ะ เฮ้ย จริงดิ คุณเอกลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ ก็เมื่อตอนเย็นน่ะ กูไปซื้อข้าวใช่ปะ พี่ พี่ พี่
โอ้โหเรื่องนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับน้องโอ๊ค
อุ้ย น้องโทษโทษ นี่หมูปิ้งไม้ละ10 บาทนี่เลือกได้เลย พี่ฟังเดอะโกตอนใหม่อยู่ดีแม่ง พูดน่ากลัวไปฟังมะ เอ้ยไม่เอาหรอกน่ากลัว ใครจะไปกล้าฟังผมกลัวโคตรกลัวผีอ่ะ เอานี้หนึ่งไม้ครับ อันนี้ไม้หนึ่ง แล้วเหนียวห่อหนึ่งพี่30 บาทน้อง แกได้ สุดหรอ ขอบคุณนะพี่ โคตรอร่อยเลยว่ะ ยุงเยอะจังวะ ตัวใหญ่ซะด้วยตัวนี้ ยุงวะวะ อืม ยุงคักคัก เสียงอะไรวะ ใช่เปล่าวะ ไอ้เหี้ย หรือกูคิดไปเองวะ ไอ้แบบแม่ง ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่หรอก กูคิดไปเอง ไม่ใช่เว้ย ไม่น่าใช่ เฮ้ยเจอขวด โอ้ยอันนี้มันใช้ไม่ได้ โอ้ย ไปเก็บที่อื่นดีกว่าตรงนี้หมดแล้ว พูดทำไมวะ ชัดเจน รอบนี้ แม่งใช่เลยตามสูตรหนังผีเป๊ะแม่งชุดขาวมาเลยเฮีย เฮ้ยมึงจะมาหลอกมาหลอกกูทำไม ไป ไปเถอะ ไปเถอะกูขอร้อง ใครวะ จะมาหลอกมาหลอกกูนะวะ น้อง โอ้ยแม่งใช่แม่งเหี้ย ไปแล้ว ก็เนี่ย ขนาดกูมาห้องอ่ะไม่ยังตามวัวเลยด้วย ไอเอก อย่าบอกนะ ว่ามึงก็เห็นน่ะ